สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ใครหารถใช้งานทรงสวย เน้นประหยัดมาทางนี้นะครับ คันนี้เลยครับ สวยๆเลยครับ จัดไว้ให้พร้อมสับนะครับ Nissan Sunny Neo ปี สองพันห้า นะครับ หน้าเทียหน้าท้ายแตงโมนะครับ โฉมสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ลองชมดูได้เลย สภาพแบบนี้จัดไปครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไปเจรจาต่อรองทดลองขับกันดูเลยนะครับ เห็นสวยๆอย่างนี้ก็คือแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ นี่เป็นยังไงบ้าง สวยงามขนาดนี้นะครับ ตรงไหนไม่สวยให้เอาปากกามาวงนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพอมีนะ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกปรับไฟฟ้าสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เรียกว่าใครหาอยู่ น่าสนใจมากๆนะครับ ทำสีไว้ก็สวย ภายในก็ดูสะอาดเรียบร้อยสวยงามนะครับ ใครชอบแบบนี้ต้องบอกเลยว่าให้รีบโทรหาเจรจาต่อรองกันดูนะครับ ลองชมดูได้ถ้าสวยถูกใจแบบนี้ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยครับ เขาทำสะอาดดูดีอะครับ ใครชอบก็ลองศึกษาดูได้ครับ ในส่วนของ Neo ก็อะไหล่ไม่แพงครับ ช่างเก่งมีเยอะ ลองดูในแฟนคลับแฟนเพจนะครับ มีคนสนใจเขาใช้กันอยู่เยอะปัจจุบันก็เป็นที่นิยมนะครับ ในกลุ่มแฟนคลับเขาใช้กันอะไหล่มีครับ ช่างเก่งๆมีแน่นอน สมาชิกท่านใดสนใจนะครับ เน้นให้โทรหาเจรจาเข้าไปเลยนะครับ หน้านี้มันสวยนะครับ นี่เลยครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับช่องเราก็เน้นประหยัดก็จัดให้ได้ครับ มีหลายหลากให้เลือกชมนะครับ เลือกที่ใช่และจัดที่พร้อมนะครับ เราก็จะมีความสุขในการใช้รถนะครับ บางคนซื้อแล้วมันไม่จบมันมีนะครับ มันหงุดหงิดมากๆเลยถ้าเราใช้รถแบบที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเราได้ชอบแล้วก็จบครับ ลองชมดูนะครับ ความชอบของเราไม่เท่ากัน ทุนเราก็ไม่เท่ากันเหมือนกันครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถเอาไปใช้งาน อำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายในส่วนของ Neo ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พอจะไว้ใจได้ครับ ถึงคันนี้จะเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อน แต่ดูสภาพแล้วไม่น่าจะเจ็บหนักหรอกครับ ก็เอาไปใช้งานกันปกติดูแลกันตามอาการนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ